รุ่นก่อนหน้าของดูซานนะเป็นตัวที่เป็น EPPR ตัวเดียวใช่ไหมครับ แต่รุ่นนี้มันต่างออกไปเลยอ่ะมันใช้เป็น EPPR 2 ตัวแล้วเป็น Positive Control
สมัยก่อนเนี่ยคือเซ็นเซอร์ในการคุมก็คือจับแรงดันจับ flow เอา แต่อันนี้มีการจับมุมปั๊มว่าปั๊มเนี่ยมันเอียงแค่ไหน
เอียงแค่ไหนเลยใช่ไหมปรับมุมเอียงเลยใช่ไหม
ใช่ปรับมุมเอียงเลย
เครื่องกี่สูบครับตัวนี้
6 สูบยังคงมองว่ายืนที่6สูบอยู่ การที่จะประหยัดน้ำมันได้คือ1 ซีซีน้อยลง2ทำอุปกรณ์ให้เล็กขึ้น เล็กเพื่ออะไรเพื่อจะรีดแรงม้ามาก เราจะสังเกตดีนะอุปกรณ์เกือบทุกชิ้นส่วนเขาจะติดดูซานหมดเลย
มัน เป็นของเขาเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมว่าดูซานเขาก็ทำรถสวยนะเรื่องรายละเอียดเรื่องรอยเชื่อมรอยต่อนะพี่มันทำมันไม่แพ้รถญี่ปุ่นนะมัน
มันจะมีระบบช่วยเนาะเขาเรียกอะไร
ช่วย
auto idle ไม่ให้เครื่องยนต์มันรับภาระเยอะในรอบต่ำๆระบบนี้ดีมากผมยังไม่เคยเห็นในรุ่นไหนเลยเห็นในดูซานคันแรกนี่แหละ